เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Iron Man Endgame หรือว่าลุงโทนี่สตาร์กนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะเอาลุงโทนี่มา vs กับใครเอ่ยนะครับผมวันนี้ผมจะเอาลุงโทนี่มา vs กับอัลตอนนะครับผมคือคู่นี้ มันน่าจะสุดยอดใช้ได้นะครับผมไออัลตอนนี้มันเท่เหมือนกันนะ มาดูครับว่าใครจะชนะนั่นเองครับก่อนที่จะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวผมขอเสกอัลตอนมาแป๊บหนึ่งนะครับผม มาแล้วครับผมมาดิมาดิเฮ้ย โอ้โหมันเปิดก่อนไอ้เหี้ยว่าจะเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้โห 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 มึงจะเก่งแค่ไหนกันเชียวนี่ จะเก่งแค่ไหนกันเชียววะเฮ้ย มาดิ นี่โอ้ยไอ้เหี้ยเล่นอย่าเล่นท่านี้กูไม่ชอบ อยากเล่นท่านี้เอาตอนมึงเป็นเอาตอนเหรอ ฮะมึงโหดปะล่ะเอาปะล่ะ ไม่นี่แล้วก็ ปิดฉากนี่เอายังไม่ปิดฉากเพิ่งเริ่มเองนะเว้ย ทำได้แค่นี้มาดิ มาดิ โอ้กระจอกจังมาดิมาดิ เลือดเหลือพันเฮ้ย นี่ไง โอ้ทำไมมันอ่อนจังวะเอาตอนเอ้ยโอ้โห ไม่เบา เอ้ย ไม่เบา ไม่เบาไม่เบา มาดิ เอ้ยโอ้โหรับเต็มเต็มแรงกระแทกหน้าชาไปหนึ่งทีเฮ้ยไม่อยากรับท่านี้โอ้โหไอ้เหี้ยตีลังกา 3,000 ตลบ ไอ้เหี้ยมึงจะเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วนี่ไง เยอะ เอาอีกปะล่ะ เฮ้ย เบาๆว่ะโอ้โหโคตรกระจอก เออนี่เหรอเอาตอนไอ้เหี้ยเปิดฉากมากูก็ฆ่ามึงได้ละ กระจอกชิบเป่งนะมึงเนี่ย เฮ้ยลอง3ตัว4ตัวเลยปะล่ะกองทัพเอาตอน โอ้ไม่ไหวมั้ง2ตัวก็ก่อนแล้วกันนะครับผมขอเสก2ตัวก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน ไอ้เหี้ยรอบนี้ไม่รอดแน่ กูว่ารอบนี้กูน่าจะไม่รอด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เย็นครับเย็นครับ มาดิมาดิมาดิซ้ายขวาซ้ายซ้ายโอ้โห ปัง ไอ้เหี้ยพลัง กำลังมันเฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่อยากโดนท่านี้มันเจ็บมันมาอีกแล้ว เฮ้ยกูแพ้ ไอ้เหี้ยมาท่าแบบนี้กูก็แพ้ดิ โอ้โห มาแล้ว มาแล้วไอ้เหี้ยมันยิงวิสายมาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย โอ้ มาดิมาดิ เล่นท่ายาวกูเองนะไอ้เหี้ยเล่นท่าโกงกับกูเองนะฮะ มึงเล่นท่าโกงกูเองนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยไป แม่งเล่นท่าโกงกับผมเฉย ไอ้เหี้ยไม่ให้กูลุกเลย ใจเย็นมึงอยากโหดเกินไปแล้วนะเอาตอน ให้กูลุกหน่อยก็ดีโอ้ยเหี้ยชนกำแพง โอ้โห ไอรอนแมนมึงต้องไปหัดบินมาใหม่แล้วนะเนี่ย ว้ายขอเพิ่มเลือดนะครับบินถอยเพิ่มเลือดแป๊บนึง มาแล้วโอ้โหมันทำไมบินเร็วจังวะ ไม่เบาไม่เบาไม่เบานะมึงเนี่ย เฮ้ยเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวไอ้เหี้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง มาดิก็มาดิครับ เอ้ย โอ้โห มาเอ้ยไอ้เหี้ยให้กูลุกก่อนเอ้ยโอ้ยหมุนหมุนหมุน เฮ้ย มึงมานี่ดิ มึงจะเกินไปแล้วนะ เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยกูแพ้ ไป ไปเร็วๆครับดีไปให้สุดขอบฟ้า ไปแล้วลงน้ำเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน้ำมันยังตามกูไปอีกไปดิ ไปเลือดเหลือขีดเดียว โอ้โห <laughs> ชนหลักเสาอีก บินโคตรไวแตกเลยผมอะ ไปให้ไกล ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมาไปละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลือดยังไม่เพิ่มเลยเนี่ย เฮ้ยเลือดเดี๋ยวกูขอรีเลือดโอ้ไม่มันโกงวะ มากูจะบินให้เลือดกูเต็มแล้วกูจะจัดการเหลือตัวเดียวเอง เหลือแค่ตัวเดียว เดี๋ยวมึงจะได้รู้ เวลากูโกรธกูไม่เหมือนใคร น่าจะพอแล้วมั้ง ผมว่าพอแล้ว มา มาดิเปิดก่อนได้เปรียบ ตามด้วยหมัด เดี๋ยวตามด้วยมีดฟันหน้าเอ้ยโอ้ยเยอะเอาว่ะเอ้ย เอ้ยโอ้สไลด์ลื่น เอ้ยนี่ไง เดี๋ยว นี่ เอาตอนเหรอมึงอะฮะ เอาตอนเหรอฮะ กูให้มึงหนีโอกาสครั้งสุดท้าย กูให้มึงหนีนะโอกาสครั้งสุดท้ายโอ้โห ไอ้เหี้ยหน้าชา เอ้ยหมัดโอ้โหเบาๆ โอ้โห เบา โอ้เบา เบาใช้ได้ กูให้มึงหนี มันไม่ยอมหนีใช่ปะ มึงไม่หนีเองนะ มึงไม่ยอมหนีใช่ปะ ไอ้เหี้ยเหลือเลือดเหลือ100มึงจะหนีไหมเนี่ย กูให้มึงหนี ไม่หนีเองนะ โชคดีนะเอาตอน กูคงจะปิดฉากมึงด้วยละ ปิดฉากอย่างสวยงาม ไหนดูศพดิ เฮ้ย ไปซะมึงอะ ทำได้แค่นี้แหละ กระจอกปะ แต่ว่ามันก็โอ้มันก็โหดเลยนะ เกือบแพ้เหมือนกันเพราะว่า3ตัวน่าจะไม่ไหววะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าผมให้เลือดมันน้อยๆนะน่าจะไหวครับแต่ว่านี้ผมให้เลือดมัน 4,000 นะครับเท่าๆกับไอรอนแมนเลยนะแต่ว่า มัน ถ้าให้เลือดตัวละพันอะไหวเดี๋ยวผมจะทำมาเป็นกองทัพเลยเดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้าก่อนแล้วกัน งั้นก็คลิปนี้เอาละครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆสนุกเกือบไม่ไหวบ๊ายบายไปละ